เอาสวัสดีค่ะเชฟ อุ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ มองไม่เห็นควันไม่ได้ใส่แว่น อ้าย นี่คือเอฟเฟกต์นะคะ คุณพระ มาแล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ ควันมองไม่เห็นสวัสดีค่ะ วันนี้คุณมาสายนะคะ มาไม่ตรงเวลาขออภัยค่ะ เนื่องจากไปนั่งตกปลาที่ริมตลิ่งมานะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่แว่นตา เพราะว่ากลัวแว่นตกน้ำ วันนี้เรางดคลาสการประกอบอาหารนะคะ เราจะทำการ streaming sticky rice เฉยๆ สวัสดีค่ะ ช่วยฉันด้วย หลังจากที่เราแช่ข้าวไว้ตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องทำการ steam หรือว่าการนึ่งแล้ว แล้วก็จะเอาข้าวแช่เก็บไว้นะคะ เอาไว้ทำข้าวเบื่อ เผื่อมีโอกาสได้แกงหน่อไม้แกงนู่นแกงนี่นะคะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านค่ะ ควันกรุ๊ปใช่ค่ะ เพราะว่าเราใส่ถ่านเป็นแบบ little little charcoal มันก็เลยเกิดแบบอะไรก็ไม่รู้ smoke เยอะมาก Today not have avangate avangate ไม่มีแล้วก็ not yell have avangate the big bin นะคะ แล้วก็จะเยอะนิดหน่อย สวัสดีค่ะ อุ้ยผมเป็นแบบทรงหน้าม้า สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ มันไม่มีอากาศเข้านะคะ ดำใช่จ้ะดำนาไม่ได้ดำนา ดำอีกประมาณ2 อาทิตย์พอแหละ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปตอนดำนานะคะ เพราะมันร้อนมาก จะสังเกตได้ว่าใบหน้าของเรานะคะ จะมีความหมองคล้ำ แล้วก็แขนเราก็จะดำข้างหนึ่ง เราจะมีแขนแบบเป็นทูโทนนะคะ ฝั่งนี้จะขาวกว่า ฝั่งนี้จะดำกว่า รู้เลยนะคะว่าดำนามาเพราะว่าข้าวติดมือ เราดำนาครึ่งวันค่ะ ดำแค่รอบเช้าถึงเที่ยงนะคะ หรือว่ามัดกล้าจะหมดค่อยกลับมาบ้าน เราจะทำการนึ่งข้าวทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวสักประมาณ 5:30 เนี่ยข้าวเราก็น่าจะสุกมั้ง แล้วก็จะไปซื้อปุ๋ยต่อ หรือว่าจะไปตอนนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นคลาสของการประกอบอาหาร ตอนนี้พอก่อน เรากลับมาจากตลาดก็ข้าวสุกพอดี รีวิวหวดนึ่งข้าว นี่จ้ะ คือดีแท้ แม่กูพาดำเหมือนมือ มันบ่ไหวเด้อ มันฮ้อนเด้อ ฉันต้องขึ้นครึ่งมือได้ แม่ฉันก็พาดำเหมือนมือคือกัน แต่ว่าเราตกลงกันแล้ว ถ้าให้ฉันดำทั้งวันฉันก็จะไม่ดำ เพราะว่าฉันร้อน ก็เลยคุยกันคนละครึ่งทาง งั้นก็ดำครึ่งวันละกัน เสียงอะไร ไม่ไหวแล้ว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ใน part ของการประกอบอาหาร สวัสดีค่ะ ปาน